คือในโลกนี้มีของสิ่งหนึ่งที่บังตาเราเองอย่างแก้ไขไม่ได้ของสิ่งนั้นคือศีรษะของเราเองมันบังตาเราไว้ไม่ให้มองเห็นท้ายทอยของเราเองใจคนเราก็คล้ายๆกันคือมีปัญญาเป็นดวงตาและสิ่งที่บังปัญญาที่หนาแน่นที่สุดก็คือความคิดของเราเอง มาถึงภาค2ครับมงคลชีวิตนะมาถึงสักทีนะครับก็ ภูมิใจมากเลยอะนะอ่านหนังสือธรรมะเป็นเล่มๆจบให้คนฟังเนี่ยนะครับถึงแม้ว่านะการตอบรับเนี่ยมันจะมีไม่มากเหมือนกับคลิปที่แบบใช้ความรุนแรงเป็นที่ตั้งนะฮะ <laughs> แต่ผมรู้สึกว่าผมรักที่จะทำสิ่งนี้มากกว่าเชื่อไหมมันมีประโยชน์ยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกนะครับตอนนี้เราก็มาถึงมงคลชีวิตภาค2แล้วครับเห็นไหมเนี่ยเห็นเลขไหมภาค2แล้วนะครับภาคแรกหยิบมาหน่อย ภาคแรกนะครับอันนี้โอ๊ย จบไปแล้วนะครับภาคแรกจบไปแล้วนะนี่ภาค2แล้วนะครับก็เรามาลุยกันต่อเลยแล้วกันนะภาคแรกเนี่ยก็คือข้อ1ถึงข้อ10เป็นธรรมะในหมวดของการพัฒนาตัวเองนะครับเป็นมงคลในส่วนที่เกี่ยวกับตัวเองตอนนี้จะเริ่มขยายวงออกไปสู่คนรอบข้างแล้วนะครับ ภาค2นะ หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับจะเป็นมงคลข้อที่11เนาะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าพอขึ้นภาค2แล้วเนี่ยนะจะเป็นคำนำก่อนหรือเปล่าอ้อใช่เป็นคำนำก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวบทนี้นะ EP นี้อ่านคำนำของภาค2ก่อนแล้วกันนะครับ ปลดห่วง ว่าเรื่องมงคลชีวิตมาจนขึ้นภาคที่2แล้วใจก็ยังไม่หมดห่วงถ้าไม่ปลดห่วงเสียก่อนเห็นจะเขียนไม่ไปฉะนั้นขอเวลาสนทนาหน้าเรื่องสักนิดเถอะเหมือนคุยกันหน้าโรงก่อนที่จะเข้าไปนั่งดูหนังด้วยกัน เรื่องที่ห่วงนั้นคือคนเดี๋ยวนี้รักความก้าวหน้ากันมากทั้งผู้ชายผู้หญิงมีการแข่งขันกันเรียนวิชาและแข่งกันทำงานเพราะอยากจะก้าวหน้าครั้นคนทั้งหลายเอาใจจดจ่ออยู่กับความก้าวหน้าอย่างนั้นแล้วข้าพเจ้าเกิดเสนอเรื่องมงคลชีวิตขึ้นบางท่านบางคนเกิดจะคิดว่าข้าพเจ้าจูงออกนอกเรื่องคนกำลังคิดหาทางก้าวหน้าจะเอาเวลาที่ไหนมาศึกษาเรื่องมงคลตรงนี้ฟังดีๆนะ ทั้งนี้อาจเนื่องจากตีราคาเรื่องมงคลตามความรู้สึกนึกคิดเดิมคือคิดว่ามงคลเป็นเรื่องเครื่องรางของขลังเป็นเรื่องฤทธิเดชมหัศจรรย์แล้วเลยตัดสินใจไปเองว่าเมื่อยังอยู่ในวัยหนุ่มวัยสาวคิดทางก้าวหน้าก่อนไว้แก่ตัวแล้วถ้าอยากได้มงคลค่อยหาให้หลวงพ่อวัดไหนก็ได้เป่าขมอมสักพรวดสองพรวดก็คงจะมีมงคลเต็มตัวเองความคิดอย่างนี้เป็นความคิดหลงทางเงาตัวบังตาทำให้มองไม่เห็นเพชรลูกที่วางอยู่ตรงหน้าถ้าเบี่ยงตัวอีกนิดเดียวหลบเงาตัวเองเสียก็จะเห็นเพชรเม็ดนั้นได้ถนัดทันทีและจะเป็นผู้มีโชคขึ้นในทันใด ตรงนี้ก็คือสรุปว่า ลดอีโก้ลงบ้างนะครับเนาะ ความจริงมงคลกับทางก้าวหน้าก็อันเดียวกันนั่นเองแต่เป็นคำมาจากคนละภาษาเท่านั้นมงคลเป็นภาษาบาลีถ้าแปลเป็นไทยก็แปลว่าทางก้าวหน้าเหมือนวัตถุสิ่งเดียวกันแขกเรียกว่าสุวรรณไทยเรียกว่าทองเจ๊กบอกว่ากิมฝรั่งเรียกว่าโก แต่แล้วก็คือสิ่งของเดียวกันนั่นเองคำว่ามงคลกับคำว่าทางก้าวหน้าก็เหมือนกันต่างแค่สำนวนพูดเท่านั้นใครคิดแสวงทางก้าวหน้าก็ดีแล้วชอบด้วยทัศนนิยมของพระพุทธศาสนาอย่างที่สุดแต่ขอเรียนให้ทราบเพิ่มเติมว่ามงคล38นี่แหละคือประมวลทางก้าวหน้าแห่งชีวิตที่ถูกต้องและสมบูรณ์อย่างที่สุดนี่ห่วงหนึ่งสำหรับท่านผู้อ่านที่อาจไม่ได้อ่านมงคลภาคที่1ไม่คุ้นกับศัพท์ทางศาสนาห่วงที่2สำหรับท่านผู้อ่านที่เริ่มสนใจปฏิบัติธรรมะคือเรื่องจำนวนมงคล ในบรรดาธรรมะที่ท่านจัดไว้เป็นหมวดหมวดแล้วหมวดมงคลมีหัวข้อธรรมะมากที่สุดคือมีถึง38ข้อเห็นจำนวนแล้วน่าท้อใจอาจคิดว่าหัวข้อธรรมะนั้นของท่านดีจริงแต่เราไม่มีเวลาทำวันหนึ่งวันหนึ่งมีเพียง24ชั่วโมงแต่เราจะต้องปฏิบัติธรรมะถึง38ข้อแล้วยังจะต้องคิดอ่านทำมาหากินอีกจะเอาเวลาที่ไหนมาปฏิบัติหวาดไหวที่คิดอย่างนี้ไม่ใช่เงาตัวบังตาแต่ว่าศีรษะของตัวเองบังสายตาตัวเองคือในโลกนี้มีของสิ่งหนึ่งที่บังตาเราเองอย่างแก้ไขไม่ได้ของสิ่งนั้นคือศีรษะของเราเองมันบังตาเราไว้ไม่ให้มองเห็นท้ายทอยของเราเองใจคนเราก็คล้ายๆกันคือมีปัญญาเป็นดวงตาและสิ่งที่บังปัญญาที่หนาแน่นที่สุดก็คือความคิดของเราเองว้าวคือความคิดของเราเองนะความจริงเรื่องมงคลหลายข้อนั้นไม่ขัดข้องต่อการทำงานประจำวันของเราเวลาปฏิบัติก็ปฏิบัติควบกันไปไม่ทำให้เสียเวลาเพิ่มขึ้นการปฏิบัติธรรมะก็เหมือนกับการกินอาหารนั่นแหละโปรดคิดดูเถอะว่าชั่วระยะวันหนึ่งวันหนึ่งเรากินอะไรเข้าไปในตัวเท่าไหร่ลองนับแยกเป็นอย่างๆดูและนับเฉพาะส่วนปรุงในอาหารประจำมื้อดูก่อนเช่นวัวหมูไก่ปลาน้ำท่าน้ำกะทิพริกกะปิหอมกระเทียมเกลือน้ำปลาขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดเชิญนับดูเองและนับแยกประเภทออกอย่างนี้ท่านอาจต้องใช้เวลานับหลายชั่วโมงเพราะว่าวันหนึ่งวันหนึ่งเราแต่ละคนได้กินวัตถุต่างๆเข้าไปในตัวมากมายคนธรรมดาที่ถืออุดมคติกินเพื่ออยู่แต่ละคนก็นับชนิดของกินแทบไม่ถ้วนอย่างอยู่แล้วยิ่งถ้าเป็นคนถือนโยบายอยู่เพื่อกินซึ่งกินไม่ยอมให้ปากว่างจำนวนของกินที่เข้าปากเข้าท้องแต่ละวันจะมากมายแค่ไหนคิดดูคร่าวๆแล้วคนที่ขี้เกียจกินที่สุดกินของต่างๆเข้าไปในตัววันหนึ่งวันหนึ่งราว50อย่างแล้วมีใครคิดหนักใจไหมว่าวันหนึ่งวันหนึ่งมีเพียง24ชั่วโมงเท่านั้นถ้ามัวกินของถึง50อย่างจะเอาเวลาที่ไหนทำการทำงานความจริงเวลากินเรารวมอาหารเหล่านั้นเข้ากันกินพร้อมกัน เพียงแกงช้อนเดียวก็มีของต่างๆรวมอยู่ในช้อนเป็นสิบๆอย่างแล้วการปฏิบัติธรรมะก็เหมือนกันแม้จะมีธรรมะสัก100 ข้อก็ไม่เพิ่มเวลาปฏิบัติขึ้นเท่าไหร่เพราะในคำพูดประโยคเดียวที่เราพูดออกไปนั้นอาจประกอบด้วยธรรมะตั้ง100 ข้อก็ได้นี่ห่วงหนึ่งว้าว อีกห่วงหนึ่งคือเรื่องความช้าความเร็วอาจมีบางท่านคิดไปว่าเรียนรู้ธรรมะมากๆแล้วทำงานเฉื่อยช้าขาดความคล่องแคล่วว่องไวเพราะห่วงธรรมะคนที่คิดอย่างนี้ก็เรื่องหัวบังตาอีกเหมือนกันความจริงธรรมะที่เข้ามาปรุงตัวปรุงใจแล้วรวมลงเป็นอันเดียวไม่มีอะไรเกะกะเลยข้าพเจ้าอยากจะขอเสนอข้อคิดไว้ว่าของทุกสิ่งทุกอย่างมันแยกกันแต่เหตุรวมกันที่ผลคือเวลาให้ผลแล้วรวมกันรวมกันจนแยกไม่ออกทีเดียวอย่างเช่นต้นไม้ในสวนดูที่โคนต้นดูเกะกะโน่นน้ำนี่ปุ๋ยนั่นดินโน่นรั้วหลายสิ่งหลายอย่างเหลือเกินแต่เวลามันออกผลมาแล้วไม่มีอะไรเกะกะทั้งดินทั้งน้ำตลอดจนรั้วล้อมและน้ำปุ๋ยมันรวมอยู่ในผลไม้แต่ละผลหมดแล้วเวลากินก็ไม่มีอะไรเกะกะถึงตัวเราก็เหมือนกันหมูวัวไก่ปลาและสารพัดอย่างที่เรากินเข้าไปเมื่อให้ผลมันก็รวมกันเป็นกำลังกายแยกไม่ได้และไม่มีสิ่งใดเกะกะเวลาจะเขียนหนังสือไก่ไม่มาเกะกะเวลาจะเดินจะนั่งหมูวัวก็ไม่มาขวางเพราะสิ่งเหล่านั้นบังเกิดผลแล้วผลต้องรวมกันเรื่องของธรรมะก็เหมือนกันถึงเรียนมากรู้มากก็ไม่มีอะไรเกะกะไม่มีอะไรทำให้ชักช้ายิ่งมากยิ่งทำให้เร็วเหมือนรถยนต์รถไฟนั่นแหละเครื่องเครามันมากกว่าเกวียนได้แต่แล้วมันก็เร็วกว่าเกวียนได้เพราะเครื่องที่มากนั้นเป็นสิ่งช่วยทำให้เร็วเมื่อมากเครื่องรถก็เร็วมากเป็นธรรมดาโอ้โหดีมากเลยนะครับเนาะเพราะฉะนั้นท่านผู้รักความก้าวหน้าอย่าได้ท้อใจกับหัวข้อธรรมะและอย่าได้คิดว่าเมื่อเรียนธรรมะมากขึ้นแล้วความก้าวหน้าจะชักช้าลงถ้าแม้ว่าจะช้าบ้างเพราะปฏิบัติธรรมะก็เป็นการช้าเพื่อความมั่นคงของเราเองเสียเวลาวันเดียวเพราะก้าวช้าๆแต่เหยียบเท้าเหมาะๆดีกว่าก้าวเร็วๆแต่หกล้มขาแข้งเคล็ดยอกเสียเวลาเป็นเดือนๆมิใช่หรือถ้าเช่นนั้นเชิญก้าวต่อไปตามเส้นทางที่พระพุทธเจ้าทรงชี้บอกไว้ นะครับนี่เป็นส่วนที่เป็นบทนำของภาค2นะครับเดี๋ยว EP หน้าเราจะมาขึ้นมงคลชีวิตข้อที่11กันนะครับก็คือบำรุงบิดามารดานะครับบาลีมาตาปิตุอุปัฏฐานังนะครับแล้วก็มาจะต่อด้วยปุตตะทารัสสะสังฆโหอนากุลาจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังอะไรประมาณนี้นะเท่าที่ผมจำได้เนาะก็มาต่อกัน EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้หวังว่าจะชอบนะครับแล้วพบกัน EP หน้าครับ